สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai โอ้วันนี้นะคะก็ อยู่กับ KruFai น้องปลายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ภารกิจของเรานะคะก็คือปิดตาทายขนมนะคะ ซึ่งกติกาก็มีอยู่ว่านะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้า KruFai กับน้องปลายไปซื้อของกินที่เซเว่นมาแล้วนะคะ ซึ่งซื้ออะไรก็ได้ที่อยู่ในเซเว่นนะคะ แล้วก็เราจะมาปิดตานะคะ
อยากละ
แล้วก็ให้กินขนมนั้นนะคะ คนละสามอย่างนะคะ แล้วก็ต้องทายนะคะว่าขนม ที่ได้กินนั้นคืออะไรนะคะ มาดูว่าในสามอย่างนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยจะทายถูกมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันว่าใครจะได้เป็นคนที่ต้องเล่นก่อนนะคะ เป่ายิงฉุบ เย้ KruFai เลือกให้เป็น น้องปลายค่ะ น้องปลายเป็นคนที่ต้องชิมก่อนอ่าเพราะฉะนั้นน้องปลายก็จะถูกปิดตานะคะ อันนี้เรา ทดสอบดูแล้วนะคะ อันนี้ไม่เห็นนะคะ น้องปลาย โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านนะคะ ซึ่งต้นเล็กๆแต่ลูกดกมากเลยเกือบสามสิบลูกนะคะ ลูกเยอะมาก น้องปลายไฟทำมืออะไรอยู่
ตามือ
ฮะ
สามนิ้ว
สามนิ้ว โอเค <laughs> โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ ห้ามเงยหน้านะ ต้องทำหน้าตรงๆ นี่บอกเลยว่ากล่อง KruFai นี่แบบกล่องใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นของกินต้องแบบว่าชิ้นใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวเอาหลบๆนิดนึงนะคะ จะได้แบบเห็นชัดๆ อย่างแรกนะคะ จะเป็นน้ำเห็นนะคะ บอกก่อนเลยว่าเป็นน้ำนะคะ โอเค
น้ำอะไรนะ
ไม่รู้สิ อ่ะ เอาให้ชิมแบบพอรู้รสนะคะ อ่ะ
อ่ะมือ
ฮะ
อ่ะ
สาม
ดูแล้ว
อะไรคะ
มันเปรี้ยว
นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ยี่ห้ออะไร ขวดสีอะไร
สตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ถูกด้วยค่ะ รู้ยี่ห้อไหมคะ
ไม่รู้แต่รู้แต่เคยกิน
แต่เคยกินใช่ไหม โอเค อันนี้ ก็ถือว่าผ่านนะคะ เพราะว่ารู้จักด้วยว่าเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นนมเปรี้ยวนะคะ เก่งมากเลยอ่ะ โอเคมา อย่างที่สองนะคะ อันนี้ไม่บอกให้ฟังจากเสียงนะคะ อะไรก็ไม่รู้ ตื่นเต้นมาก อะไรนะ พร้อมยัง ตักไว้ทีเดียวเลย เดี๋ยวต่อนะ และก็อย่างที่สองนะคะ อ้าปากค่ะ ห้ามดูนะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าผ่านด้วยว่าเป็นรสเกียวนะคะเก่งอะไร
เคยกินอยู่
อะไรคะ
มันเป็นขนม มิกกี้เหรอ
อะไรกี้ ต้องต้องตอบให้ถูกอันเนี้ย
มิกกี้
ไม่ใช่มิกกี้ ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอม อ่ะ ให้ทายอีกสองครั้งอ่ะ
ช็อกกี้
อะไรนะคะ
ช็อกกี้
ช็อกกี้ ถูกต้อง
ยาฮ
เก่งูมากเลยอ่ะ สุดท้ายอันนี้นี่ บอกเลยว่าต้องบอกยี่ห้อให้ถูก โอเคไหม เป็นลูกอมค่ะ ลูกอม ลูกอม
บอกยี่ห้อเป็นรสเหรอ
ยี่ห้ออะไร
ไม่รู้
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของมัน
มันเป็นรส เหมือนรสมะตูม
รสมะตูมเหรอ มั่นใจไหม
มั่นใจ
ตอบเป็นรสมะตูมใช่ไหม โอเค อันนี้ไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวให้มาดูว่าที่ถูกคืออะไรนะ โอเค ฉะนั้นสรุปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดตาก่อน เปิดตาก่อนแล้วกัน
ตาก่อน
โอเค นี่ นี่ไงอันแรกดัชมิล ดัชมิล อันที่สองก็คือช็อกกี้ช็อกกี้ นี่ไงช็อกกี้ช็อกกี้ เดี๋ยวค่อยกินต่อให้หมดนะ ส่วนอันที่สามนะคะก็คือ ลูกอมโอเล่ เออ <laughs> เย่น้องปายตอบถูกไปสองในสามอย่างนะคะ เดี๋ยว ต่อไปก็เป็น
ไป
ใช่เลย อ่ะ ให้ให้ปิดตา
นับไม่
อ่ะมันไม่เป็น อ่ะ เดี๋ยว KruFai จะ
แป๊บนึงนะ
มีกรรไกรด้วยนะ กรรไกรตัดเผื่อขนมมันเปิดยากอ่ะ อันนี้ไม่เห็นนะคะ เพราะว่ายังไงก็ไม่โกงแน่นอน พร้อมยัง ตอนนี้กำลังฟังเสียงนะคะ ว่าเสียงห่อขนมเนี่ยเป็นเสียงยังไง
กัดเลย
<laughs> ชิ้นใหญ่ยังเยอะๆ ข้าวเหนียวเลยอ่ะ ใช่เลย อ่ะ ให้ให้ปิดตา มันขนมสมัยใหม่ปะเนี่ย มันไม่ใช่สมัยเราอ่ะ ขออีกทีได้ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากมาก
อะไรอ่ะ
ไม่เคยกิน
ปายแอบซื้อของยากอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เป็นเจลลี่รสผลไม้รวมอ่ะ
ผิดมันเป็นกัมมี่
กัมมี่เหรอ
กัมมี่
โรสไม่รู้ไม่เคยกิน ขออย่างที่สอง
อย่างที่สอง
เคี้ยวไปเคี้ยวมาก็หนึบๆดีนะคะ แต่รู้สึกว่ามันเหนียวมากอะ
มันไกลอยู่ไหน
เงินไกลอยู่ในกล่อง ชิ้นที่สองพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ลูกเกด
ถูกต้อง
<laughs>
ของอร่อยนะ
หนึ่งคะแนนแล้วนะ อีกแค่หนึ่งคะแนนนะคะ เราก็จะเสมอกัน แต่วันนี้เราจะไม่ให้น้องปายชนะเราอีกนะคะ เพราะว่าน้องปายชนะอ๋อลูกมัน
เป็นของหลอก
อ๋อเหรอ เอาของในเซเว่น เปรี้ยวมาก พร้อมยัง
ทำแล้ว
อะไรนะ แก้วเหรอ
เป็นน้ำ
เป็นน้ำเอาใหม่
เนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ มันคุ้นๆอยู่ที่ลิ้นอะ นมเปรี้ยวนี่แหละ
ไม่ใช่
ฮะ ไม่ใช่นมเปรี้ยวเหรอ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวนะ น้ำผลไม้
ถูกต้องผลไม้อะไร
รส รส เดี๋ยวนะ ไม่มั่นใจระหว่างเป็นรสผักอะ เหมือนเป็นรสผักรวมหรือว่าเป็นเหมือน องุ่น มันออกเปรี้ยวๆด้วยอะ ไม่องุ่น น่าจะเป็นองุ่น
ไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ น้ำผลไม้อะไรคะ
น้ำผลไม้
รส
บลูเบอร์รี่รวมน้ำ
อ๋อน้ำเบอร์รี่รวมเหรอ
ผลไม้
เปิดตา
ตาเลย
มันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ มันก็เหมือนองุ่นอ่ะ อ๋อของดอยคำด้วย ซื้อของดีมากเลยอ่ะอ่าสรุปนะคะ KruFai ก็ทายถูกไปแค่อย่างเดียวไหนเอามาดูซิกัมมี่อะไรอ่ะ โอ้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
องุ่น
ยากมาก มันออกเปรี้ยวๆด้วยอ่ะ สรุปวันนี้นะคะทายของกินจากเซเว่นนะคะ น้องปายก็ชนะ KruFai อีกแล้วเป็นสี่ต่อศูนย์แล้วค่ะ โอ้โห น้องปายนี้น่าจะเป็นแบบว่า the champion ของการแข่งขันเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าแข่งกันสี่ครั้งนี้ก็คือเอ้ยห้าครั้งชนะสี่เสมอหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะต้องมา challenge แก้มือกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้างั้นเราเก็บของเสร็จแล้วเรากินมะม่วงไหม
มะม่วง
กินมะม่วงนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยว KruFai กับน้องปายต้องขอตัวไปทำมะม่วงกินก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมพวกเราจนจบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง KruFai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป เอามะม่วงกัน เอาลูกไหน
อร่อยมาก
เอาไปไปเอาลูกไหน
ลูกนี้เลยกัน
ลูกสองลูกนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
น่าจะ เอาลูกนี้มาพอดี ไม่ใหญ่เอาลูกจะเอาลูกอ้วน
มีอุ้ยมีที่ดินด้วย นี่นี่ลูกอยู่ดิน
โว้
ดู
ใหญ่
ลูกโตมากเลย
มันกินไม่หมด
เมื่อคืนนี้ก็เด็ดไปกินสองลูกแล้ว
อร่อยเลย กินมา
มันเหนียว
อร่อย
โอ้ยทุกวันนี้เด็กเขากินอย่างนี้หรอ
เขาชอบกินอย่างนี้
เหนียวไป
ไม่เคยกินแล้วจับไม่ได้
อืม